สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ วันนี้ก็จะพาทุกท่าน มาชมบรรยากาศ ข้างโรงเรียนนะคะ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ ช่วงนี้ก็อยู่ที่ช่วงเขาทำความสะอาดนะคะ ก็จะตัด กิ่งไม้ ข้างๆทางเนี่ยค่ะ เพื่อจะให้ใบไม้ผลิออกมานั้น สวยงามนะคะ นี่ก็ดิฉันก็จะเดิน ข้ามทางไปนะคะ เพื่อจะไปธุระค่ะ อันนี้ก็ทางไปธุระนะคะก็จะเข้าไปในโรงเรียนนะคะ แต่ก็จะไม่ได้ถ่ายให้ดูนะคะ เพราะว่า เป็นเขาห้ามถ่าย ตรงข้างโรงเรียนนะคะ นี่ก็จะถ่ายได้แค่ช่วงข้างทางนะคะ นี่ก็จะประมาณนี้ค่ะ บรรยากาศตรงข้างโรงเรียนนะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ ก็จะถ่ายถนนถ่าย ต้นไม้ให้ทุกท่านได้ชมนะคะ อันนี้ก็กำแพงข้างๆนี้ก็จะเป็นกำแพงบ้านคนค่ะ อันนี้ค่ะ บ้านเขาก็ สะอาดมากๆเลยทีเดียวค่ะ เขาจะพัฒนา ทำความสะอาด ก็จะ ประมาณนี้ค่ะ อยู่ช่วงนี้ก็จะประมาณ เก้าโมงเช้านะคะ นี่ค่ะ ดิฉันยังพอมีเวลาก็เลยถ่ายให้ทุกท่านได้ชมนะคะ บรรยากาศล่าสุดค่ะ ส่วนอันนี้ก็รถทำความสะอาดถนนนะคะ นี่ค่ะ ก็เหมือนบ้านเราเลยค่ะ นี่ค่ะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ ก็ส่วนฝั่งนี้เขาก็จะ เป็นการทำความสะอาดตัดกิ่งไม้นะคะ นี่ค่ะ เขาก็จะเริ่มเริ่มตัดนะคะ คนที่ทำงานเทศบาลแบบนี้นะคะ นี่เขาก็จบสูงๆทั้งนั้นเลยนะคะ จบปริญญาทั้งนั้นเลยค่ะ คนจีนนะคะ อย่างเช่นคนส่งของที่ว่าส่งอาหารอะไรพวกนี้ก็มีแต่คนจบสูงทั้งนั้นเลยค่ะ มีแต่จบปริญญาทั้งนั้นเลยนะคะ ที่ว่ามาทำงาน ส่งอาหารหรือว่าจะทำงานเทศบาลประมาณนี้ค่ะ นี่ค่ะ สวยมากๆเลยค่ะ มุมนี้ อากาศตอนนี้ก็อยู่ที่สององศานะคะ นี่ค่ะ จะให้ดูรอบๆ ทำธุระเสร็จแล้วดิฉันก็จะพามาซื้อของค่ะ นี่ก็จะเป็นพวก แห้วค่ะ แห้วเขาลูกใหญ่มากเลยค่ะ ดิฉันก็มาซื้อกุ้ยช่ายที่ว่าไปใส่ยำนะคะ แล้วก็มีมันนะคะที่เป็นของถูกนะคะ
อู้ตลาดวันนี้
นี่ก็เป็นผลไม้ต่างๆนะคะ
คนเยอะมากเลยค่ะ
โอ้
นอนค่ะอู
ดูสิคะคน โอ้ ดิฉันซื้อเสร็จแล้วดิฉันก็ถ่ายให้ดูค่ะ ผลไม้ออกเยอะเลย แล้วก็มีแห้วแห้วลูกใหญ่มาก แล้วก็มีลูกอะไรไม่รู้นะคะ
มันก็มีค่ะ
แล้วก็มีมันด้วยนะคะ สามีก็ชอบกินมันค่ะ แล้วก็มีมีผักต่างๆเลยค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจจะได้ทำคลิปหน้าและคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบพระคุณค่ะ ก็
บรรยากาศ
เราก็จะเดินมาแล้วค่ะ
คนมาซื้อของนะคะ
นี่ค่ะถ่ายให้แป๊บหนึ่งนะคะ
นี่ค่ะ
เราก็จะเดินมา ตอนนี้หนาวมากๆเลยค่ะ ก็จะเดิน ช่วงนี้ก็จะเป็น
ส่วนฝั่งนี้ก็ปลาค่ะ
ปลาค่ะ เนี่ยค่ะ ปลาสดนะคะ นี่ยังดิ้นกระเดวกระเดวอยู่เลยค่ะ เนี่ยค่ะ มีพวกปลาพวกกุ้งพวก อะไรต่างๆเยอะแยะมากมายค่ะ